วัดศรีบุญเรือง เดิมชื่อว่าวัดจองหมากแจง เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอแม่สะเรียง สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2450 ตามแบบศิลปะพม่าผสมไทยใหญ่ค่ะ จุดเด่นภายในวัดนะคะ ประกอบไปด้วยพระอุโบสถที่มีลวดลายฉลุบนหลังคาที่สวยงาม ภายในประดิษฐานพระประธานแบบพม่าองค์ใหญ่ มีทั้งหมด 5 องค์ เสมือนเป็นการจำลองพระเจ้าทั้ง 5 พระองค์ในภัทรกัปนี้ค่ะ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกุฏิพระที่สร้างตามแบบศิลปะไทยใหญ่ ภายในกุฏิมีภาพเขียนเป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก ฝีมือช่างชาวพม่า และนอกจากนั้นยังมีพระพุทธรูปหยกขาวศรีทวัตมุนีที่แกะสลักจากเมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า แล้วอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดอีกด้วยค่ะ